ZTV.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆกับ A และ ZTV กันแล้วค่ะ เริ่มต้น Z ช่วงแรกกับ Z Travel ในวันนี้ หนุ่มแอมเขาจะพาพวกเราไปเก็บไข่เก็บผักตามวิถีธรรมชาติกันที่ริเช่ฟาร์มจังหวัดชัยนาทจะสนุกสนานขนาดไหนตามเขาไปแซ่บกันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาแล้วฮะ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ครับวันนี้พาคุณผู้ชมครับมาเที่ยวฟาร์มที่ต้องบอกว่าครบวงจรทุกอย่างเลยนะครับชื่อว่าลิเช่ฟาร์มนั่นเองอยู่ที่จังหวัดชัยนาทครับผมในนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างไปดูกันหน่อยครับ เดินเข้ามานะฮะจุดแรกที่เห็นเลยก็เป็นคาเฟ่ของฟาร์มที่นี่นะครับแล้วก็เป็นจุดรวมพวกของฝากต่างๆในนี้ด้วย ทีเด็ดของในฟาร์มเลยฮะเอาผักจิงจู้ฉ่ายแบบนี้นะครับเอามาปั่นครับ ไม่ใช่ว่ามีแค่ฟาร์มเดินเที่ยวอย่างเดียวนะฮะกิจกรรมที่นี่เขาก็มีเยอะเลยครับไม่ว่าจะเป็นนี่ฮะพายเรือปั่นแบบนี้นะครับเรือคายักก็มีครับเรือกล้วยก็มีเจ็ตสกีก็มีนะครับหรือว่าอยากจะชิลๆนั่งรถกอล์ฟก็ได้นะครับแล้วก็ยังมีพวกกิจกรรมอื่นๆอีกเยอะแยะเลยเก็บไข่แล้วก็ไปเก็บผักสดๆในสวนในฟาร์มด้วย ที่นี่กว้างมากๆนะครับบนพื้นที่เนี่ยบอกว่ากว่า50ไร่เลยเป็นของวิสาหกิจชุมชนของจังหวัดชัยนาทนี่แหละครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับสามารถที่จะมาท่องเที่ยวแล้วก็มาเรียนรู้ในนี้ได้ทั้งหมดเลยครับ โซนนี้นะครับเป็นโซนของที่พักครับมาเล่นน้ำอะไรต่างๆได้เลยนะครับเพราะว่ามีสระว่ายน้ำไว้บริการดูมี2สระเลยนะโอ้โหเห็นอย่างเงี้ยเด็กๆน่าจะชอบครับ มาทั้งทีนะครับโอ้โหรถกอล์ฟเขาดูเก๋เท่เลยนะครับเดี๋ยวเรานั่งรถกอล์ฟไปแล้วเดี๋ยวจะไปเก็บไข่สดๆในฟาร์มกันครับ สดๆจากฟาร์มเลย ไข่ไก่โอ้โหแบบอุ่นๆเลยฮะโอ้โหนี่คือประสบการณ์แบบครั้งแรกที่ได้มาเก็บแบบนี้เลยนะโอ้โห เยอะมากเยอะจริงๆครับชอบกินไข่อยู่แล้วนะแต่ว่าไม่เคยเก็บแบบนี้เองแล้วก็เยอะขนาดนี้เลยฮะ สดจริงๆ นี่คือลานกิจกรรมนะครับ ตรงนี้จะเป็นพวกแนวแคมปิ้งเขาก็เคยจัดให้เด็กๆเป็นกลุ่มต่างๆนะครับ มาจัดกิจกรรมมาเล่นเกมอะไรต่างๆ ในนี้ได้ทั้งหมดเลย แล้วก็รวมถึงนี่ที่เห็นกว้างๆนี่คือสระน้ำนะครับ นี่คือโซนกิจกรรมทางน้ำจะพายเรือเล่นเจ็ตสกีพายเรือคายักรวมอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยครับ นี่ผักสลัดสดๆจากฟาร์มเลยครับ อันนี้คอร์สนะครับ ตัดก็นี่เลย เฉือนปุ๊บลงไป ง่ายๆเลยโห โหย นี่ผักเลสครับ มุมนี้เป็นมุมของฝากนะครับ มีทั้งของในชุมชนเองที่รัฐวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเอามาขายมาจำหน่ายแล้วก็ของจากที่อื่นด้วยฮะ ก็ชอบแบบไหนติดไม้ติดมือกลับบ้านได้เลยฮะ มาเที่ยวกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ มีกิจกรรมให้ทำแล้วก็ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับลูกๆ เด็ก ๆ อีกด้วยครับผม วันนี้หมดเวลาแล้วฮะกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย